นี่คือนกเขาเขียวเด้อทุกคนเด้อที่เราเลี้ยงไว้เนาะเห็นบ่บ่เห็นเนาะ
ไม่ใช่
ทุกคนนี่คือบ่แม่นไก่ป่าเด้อทุกคนเด้อไก่บ้านแท้ๆนี่แหละ
อืมเดี๋ยวมันสิออกไป
เลื่อนเลื่อน บ่บ่นี่ที่จริงมีสบายดีทุกคนยามดึกๆตอนนี้สิไปไสสักครู่
ไปส่องสัตว์
ไปส่องสัตว์อยู่หลังบ้านกันบ่ฮู้ว่าเสียงข่อยมันสิได้ยินบ่เพราะว่าไมค์อันนี้
ยัน
ไมค์รับทางหน้า <laughs> ไปไป
<laughs> แล้วก็เว้าแรงก็ย้านตัวสัตว์ตื่น
เฮาสิไป อืมเฮาสิไปส่องสัตว์อยู่หลังบ้านของเฮาสัตว์ที่เฮาเลี้ยงไว้นั่นน่ะทุกคนว่ายังไงเนาะ
เดี๋ยวลงไว้อยู่นี่ก่อน
สิไปเบิ่งว่ามันสินอนจั่งใดไปเบิ่งท่านอนของมันก่อนอื่นเราสิไปเบิ่งสัตว์ใหญ่ๆก่อนทุกคนสัตว์สัตว์ที่ข้อยเลี้ยงไว้อยู่บ้านนะทุกคนให้สิเบิ่งเด้อมันจะนอนตามต้นไม้ต้องส่องไปค่อยๆส่องค่อยๆเด้อว่ามันนอนอยู่ไสเห็นบ่
สวัสดี อยู่ไส
บ่เห็นต้องค่อยๆซอกไปมันจึงจะเห็นว่ามันโตแม่นหยังเนาะตัวนี้มันจะใหญ่ทุกคนต้องส่องค่อยๆส่องไปเห็นบ่บ่เห็นเนาะ
ไม่ใช่
อันนี้บ่แม่นเด้ให้ตัวเขาไปส่องเบิ่งบ่แม่น
เห็นเรื่องนะ
เห็นบ่ได้ซอกไปเรื่อยๆทุกคนอันนี้คืออยู่หลังบ้านเด้อตอนนี้ก็ดึกๆแล้วเราจึงมาส่องเบิ่งเพราะว่าฝนตกนะมาส่องเบิ่งก่อนโอ้พี่นอนพี่เห็นแล้วทุกคนแป๊บนึงมาเซเบิ่ง <laughs> ค่อยๆเดี๋ยวมันสิตื่นเห็นบ่นี่ทุกคนนี่คือบ่แม่นไก่ป่าเด้อทุกคนเด้อไก่บ้านแท้ๆนี่แหละแต่ว่ามันจะนอนตามต้นไม้แบบนี้แหละนี่คือนอนนอนอยู่ต้นต้นหว้านี่ตอนนี้มาร์กมันหมดแล้วโอ้หลายตัวกว่านี้นี่คือเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติแท้ๆพี่น้องเว้ยธรรมชาติแท้ๆเด้อเด้อเบิ่งพุ่นโอ้พุ่นเด้พุ่นเห็นบ่หนึ่งโตสองโตสามโตนั่นไปพุ่นอีก
เดี๋ยวมันสิตื่น สี่ตัวห้าตัวหกตัว
โอ้ยขี้ออก ขี้ออก สามโตอยู่พี่แล้วก็ อยู่พุ่นเห็นบ่ อยู่พุ่นมีสามโตอีกเนาะ
แม่
โอ้
สามตัว
อย่างที่เห็นนะทุกคนเนาะเราจะเลี้ยงสัตว์ก็ส่วนหลักก็จะเลี้ยงแบบป่าเลยนะคือส่วนหลายมันก็จะกลายถ้าเป็นไก่ก็จะกลายเป็นไก่ป่าแบบนี้แหละทุกคนมันจะอยู่ตามภูตามป่าแบบนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติสดๆเนาะเวลากินเนื้อมันก็แบบ จะโหสึกแบบเนาะมันจะแซ่บกว่าที่ไก่ที่เขาขายกันตามท้องตลาดเด้อทุกคนเด้อนี่คือวิธีการเลี้ยงไก่แบบบ้านๆแบบธรรมชาติตามสไตล์ของ AKHA NOI เนาะมันก็จะนอนตามต้นไม้แบบนี้แหละอย่างที่เห็นเนาะมันก็เป็นไก่ป่าที่ว่าเป็นไก่ป่าสายพันธุ์ที่บ้านเฮาคนเฮาเลี้ยงเนาะ นี่คือ
ปกติแล้วคนอื่นจะใช้คอกไว้
อืม ปกติแล้วคนทั่วไปก็จะใช้คอกจะใช้นี่เนาะเลี้ยงแต่ว่าอันนี้เขาคือเลี้ยงอยู่บนต้นไม้แม่นหยังแบบนี้บ่แม่นว่าเขาเลี้ยงมัน
ปล่อยไปตาม
มันน่าจะอยู่ขึ้นไปนอนแบบนี้แล้วจะอาศัยแบบนี้เนาะทุกคนแล้วก็เนื้อของมันจะแซ่บทุกคน โอเคตอนนี้เป็นการรบกวนมาแล้วต่อไปเราไปสิไปส่องเบิ่งพวกนกพวกแม่นหยังกระรอกแม่นหยังเนาะไป
มีบังว่าตัวแม่เจ้าของ
เนี่ย นี่นะ
หัว
ก็มาสิ ตัวแรกเขาสิพาไปเบิ่งนกเขาเขียว นกเขาเขียวกำลังอนุบาลมันอยู่มันบ่ทันมีขนเทื่อ พอดีชาวบ้านเขาจับมาแล้วก็เขาก็ มันบ่สามารถบินได้คือว่ายังบ่มีขนเนาะปะให้ขนมันออกแล้วจึงปล่อยมัน
อือฮึ
กลับคืนสู่ธรรมชาติ
เออแม่มาหาตัวห้องแล้วนี่นะ
อาโย มันมาถ่ายกินตัว
ตัวหอก
มันมาถ่ายกินตัวฮอกกับตัวนกเบิ่งไหม
ความดื้อของมัน
คำดื้อ เออ นี่คือนกเขาเขียวเด้อทุกคนเด้อที่เราเลี้ยงไว้เนาะ คือตอนนี้มันขนมันออกหลายพอสมควรแล้วตอนออกมาใหม่ๆ มันบ่มีขน <coughs> เนื่องจากว่านกเขาเขียวนี่มันจะจะล้นขนง่ายง่ายเนาะก็เลยว่าทึกชาวบ้านเขา ทึกชาวบ้านเขาไปใช้กับเป็นอย่างพวกนี้แหละเอามาเนาะเอามาเขาก็เลยว่าอนุบาลมันคืออยู่เห็นว่าอยู่ทางหลังมันยังบ่ทันมีขนดีเถอะ ปะให้มันมีขนหลายๆเขาจึงเอาปล่อยมันกลับคืนสู่ธรรมชาติ ที่จริงคอกตัวนี้เนาะ ที่จริงคอกตัวนี้นะเป็นคอกที่เราอนุบาล พวกสัตว์กำพร้ากำพร้อยมันอย่างพวกนกพวกหนูพวกมันอย่างหลายๆชนิดเนาะตอนนี้ก็ปล่อยไปหมดแล้ว ยังแต่ตัวนี้นี่ เราอนุบาลไว้บนนี้ สีสันของมันก็จะสวยงามเด้อนกเขาเขียวนกเขาเขียว นี่มันตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
รบกวนมันแล้ว
กำลังจ้องเบิ่งเฮาอยู่โอเคโอเคสิบ่รบกวนเฮาสิต่อไปสิไปเบิ่งนกตังลอ
ไป
นกตังลอนะครูเนาะไป
อ๋อหาผ้า
โอ้มีเขียดเขียดออกมาหากินทุกคนเขียดเด้อ
อันนี้ก็มาทากินอันนั้นนะ <laughs> ตลกว่ะ
มันถ้ากินตัวแมงไปเข้าไปเปิดประตูหาสิเข้าไปซองเบิงพวกกระรอกพวกอันนกตังล้อหรือว่านกกระโดกขนาดใหญ่ของพี่น้องชาวไทยเอิ้นกันค่อยแป๊บนึงเปิดประตูไอ้ไหมค่อยค่อยค่อยตัวนี้มันตัวที่มันแบบเฮาเลี้ยงแบบอิสระแล้วทุกคนตัวนี้เนาะแต่ว่ากลางคืนสิให้เขาเขามานอนโอ้ยเห็นบ่ตอนนี้พี่สองตัวพี่น้องเดี๋ยวเซเบิ้งเด้อแป๊บนึงนี่เห็นบ่เห็นตัวนึงท่านอนของมันก็สิประมาณนี้ตัวนึง
เอาหัวเข้าใน
เอาหัวเข้าในตัวที่สองนี่ท่านอนของมัน
ตอนนี้สองโมงไป
โหอยากรู้ว่าตอนนี้จักโมงเนาะเมื่อกี้ฝนเช้าแล้วเขาก็เลยมาเบิ่ง
สองโมงไป
สองโมงไปสี่
ตอนเช้า
ตอนเช้าอีกสองตัวหายไปเออพุ่นค่อยๆไป
มันตื่น
พี่สองตัวนอนพี่ทุกคนเห็นบ่
สองตัวนี่ตื่น
สองตัวนี่ตื่นแล้วนี่ที่จริงมีห้าตัวน้องตัวหนึ่งทึกเขาทึกเด็กน้อยเขาทึกกระสุนเด็กน้อยยิงตายอะนะเขาก็เลยว่าบกล้าบกล้าเอามันไปอยู่ทำมาป่า
ทำไม
คือไปมันก็สิกลับมาคือเก่าเนาะคืออย่างที่เห็นแล้วอย่างที่เราถ่ายไปหลายๆคลิปเนาะเวลาเราปล่อยมันเข้าป่ามันก็สิกลับมาอยู่คือเก่าอะนะเขาก็เลยว่าเอออยู่พี่ปลอดภัยกว่านี่ผลนี่คือนกตังลอเด้อทุกคนเด้อสีสันสวยงามเป็นยังไงวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
อืมมันคิดว่ามาให้อาหารติบ่
วัยรุ่นเอาวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นโอเคโอเคต่อไปเบิ่งกระรอกเออเออเปิดครับ วัยรุ่น วัยรุ่น เออ
เอาตัวนู้นไปตัวนั้น
เอาตัวหนูเข้ามาตอนใด โอ้ตัวหนูตายทุกคน สงสัยมันมากินนั่น ก็เปลือกของมัน
กระรอก
มากินข้าวเปลือกกระรอกแล้วก็ถือกระรอกกัด เห็นปะ นี่ตัวหนูตายแน่ อ่าสงสัย อย่างที่เราบอกไปเนาะน่าจะแม่นมากินข้าวเปลือกของตัวฮอกนะ ก็ถือตัวฮอกกัด ออกไหมสักครู่ จะออกมันที่ คือตอนนี้มันหลับอยู่นะครับสิปลุกมันก่อนสักครู่อยู่ ไปรุ่นไปรุ่น ไปรุ่น ไปรุ่นไปรุ่นมา
เจ๊
มามาเยี่ยมมาเยี่ยม วัยรุ่นเข้ามาเบิ่งละ วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นไม่กา คือได้ยินเสียงเข้ามาแล้วก็มันก็เข้าลงมาเบิ่ง ที่จริงมันนอนอยู่ในหมวก นี่คือวัยรุ่นเมกา มาวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น
อืมเดี๋ยวมันสิออกไป
บอกบอก วัยรุ่นวัยรุ่นนอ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 น วัยรุ่นเมกา วัยรุ่นเมกานอน
อยู่มันเต็มแล้ว
บ่ต้องมาบ่ต้องมาบ่ต้องมา บ่ต้องมา อ่าอัดอัดบ่ต้องบ่ต้องรบกวนมันนะ มันเป็น ไปแล้ว ขึ้นเทิงละ นี่คือวัยรุ่นเมกาโอเคอัดมา <laughs> มันกำลังรับโยมมาปลุก นี่คือวิธีการส่องเบิ่งสัตว์หลังบ้านของเรา ตามสไตล์ AKHA NOI เนาะ ให้ได้ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเออมันนอนจังใดนะ โอเคโอเคทุกคนตอนนี้สิบ่รบกวนมันละ สิออกไปละ นี่คือบรรยากาศเวลาการนอนของพวกสัตว์เนาะ ประมาณนั้นแหละ เป็นไงปกติจะเห็นแต่ตอนกลางเว้นเหมือนบ่สักครู่
แม่น
เป็นไง
โอ้ย ได้รู้การนอนของสัตว์ <laughs> ว่าเขานอนแนวใดหั้นน่ะ
เอาหัวเข้าไปในปีกของมัน
แม่นที่จริงก็บ่เคยเห็น
อืม
มีแต่เคยเห็นอยู่ในป่าเทื่อนึงเนาะ
อืม อืม อันนี้จะเป็นคลิปบ้านๆเนาะ
แม่น
เพื่อให้เห็นถึงแบบบรรยากาศการ นอนของพวกนกพวกสัตว์อะไรอย่างนะก็เลยว่าให้ท้ายให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งกันโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบาย อยากนอนแล้ว